กลับมาแล้ววันนี้กับโครงการคนละครึ่ง plus รัฐออกครึ่งประชาชนออกครึ่ง ช่วยเศรษฐกิจไทยหมุนเวียนเติบโต ถ้าเราช่วยกัน plus ต่อยอดให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืนด้วย ห้า plus plus ที่ หนึ่ง เพิ่มช่วงอายุผู้เข้าร่วมโครงการจาก สิบแปด ปีเป็น สิบหก ปี plus ที่ สอง เพิ่มวงเงินใช้จ่ายจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็น สองร้อย บาท เพิ่มพลังซื้อของประชาชน เพื่อกระตุ้นการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจฐานราก ลดภาระค่าครองชีพ plus ที่ สาม เพิ่มสิทธิพิเศษด้วยการดูแลผู้ที่อยู่ในระบบภาษี ให้ได้รับสิทธิพิเศษมากขึ้น เพื่อสร้างแรงจูงใจ ให้ทุกคนร่วมอยู่ในระบบอย่างโปร่งใส plus ที่ สี่ เพิ่มโอกาสให้นิติบุคคลขนาดเล็กเข้าร่วมได้ ให้ธุรกิจเติบโตเป็นกำลังสำคัญของเศรษฐกิจไทย plus ที่ ห้า เพิ่มทักษะใหม่ เพื่อพัฒนาให้ร้านค้านำความรู้ใหม่ๆ มาช่วยเพิ่มยอดขาย ลดต้นทุน เรียนรู้ เติบโต และปรับตัวไปกับเทคโนโลยีใหม่ เพื่อสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง จากคนละครึ่งสู่คนละครึ่ง plus ไม่ว่าจะสั่งข้าวคนละจาน ชาเขียวคนละแก้ว ขนมเค้กคนละชิ้น หรือหลายๆชิ้น ก็ใช้ส่วนลดได้ทันที สูงสุดวันละ สองร้อย บาท แถมใช้กับ Food Delivery ก็ยังได้ สำสำหรับประชาชนไทยอายุ สิบหก ปีเป็นต้นไป สมัครรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับร้านค้าที่สนใจร่วมโครงการ สมัครได้ผ่านแอปถุงเงิน วันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเตรียมพร้อมรับลูกค้าจากทั่วประเทศ เพราะนี่คือโครงการที่คนไทยทุกคนช่วยกัน plus เพื่อให้เศรษฐกิจไทยโตไปพร้อมกัน โครงการคนละครึ่ง plus ดำเนินการภายใต้เป้าหมายที่ชัดเจนของรัฐบาล ในความต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ ลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชน และยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการไทยให้พร้อมในยุคดิจิทัล โดยยังคงยึดหลักความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และป้องกันการใช้สิทธิ์ที่ผิดวัตถุประสงค์ คนละครึ่ง plus เพิ่มพลังเศรษฐกิจไทย พร้อมโตไปด้วยกัน